ครับผมเนาะอันนี้ก็มาอ่ามามามาอยู่ที่ อำเภออำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูนนะครับผมบ้านน้ำย้อยอย่างเงี้ยครับ อ่าที่พี่เอ่อร่วมกันสานทำเปเรือ เปเรือจากไม้ไผ่ซางหม่นครับ อ่าสวยครับผม ไม้ไผ่ซางหม่นนี้โอ้ ใช้งานใช้งานได้ได้ดีอ่ะปกติไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีใครเอามาทำเปเรือหรอกครับ เพราะไม้ไผ่มันมีมูลค่าแพงแพงเนาะ ไม้ไผ่ซางหม่นนี่เล่มหนึ่งนี่เยอะนะครับ <laughs> ปกติจะใช้เป็นพวกไผ่ อันนี้อย่างเดียวครับไผ่อะไรนะไผ่ไผ่ข้าวไผ่สีสุกเนาะ ที่พี่เขามีทำทำตอกสวยครับเนี่ย เอาแต่ผิวมันตรงกลางเหลือเยอะเลย มาดูหลายๆคนครับที่พี่เขาทำกันเนาะ ล็อกหวายครับ อ่าล็อกสักสักสักสามจุดก็ได้ครับจุดจุดจุดนี้จุดหนึ่งตรงกลางจุดหนึ่งตรงริมจุดหนึ่งก็ได้ คือเป้าหมายของเรานี่คือต้องการล็อกล็อกล็อกตรงริมนี้ไว้เหมือนให้รุดได้เนาะ แต่ถ้าล็อกได้ได้ได้ทุกซี่ก็ก็ยิ่งดีนะครับล็อกตรงกลางก็ได้ครับ
ตัวกลางตัวกลางนี่จะลุกหมด
ครับผม เราล็อกกลางแล้วก็ล็อกริมแห่งแห่งตัวหนึ่ง
ตัวนี้ล็อกหมดเลย
ครับผม แล้วก็ล็อกตรงริมเลยก็ได้ครับ
เออ
เออนี่อีกตัวหนึ่ง <laughs> เออแต่งขอบแล้วครับ
ไก่ครับนี่ช่างไก่ครับ
<laughs> นี่โอ้ตัดมืออาชีพเลย <laughs> ตัดนี่ข้อบะแข็งแย่ตัดตัดได้นะครับ <laughs>
ต้องมาอยู่ฝั่งที่
ฮะ นี่ อันนี้ ทำเกือบสำเร็จแล้วครับสำเร็จแล้วเนี่ยล็อกล็อกล็อก ฮะ อ่า ครั้งแรกของทุกคนครับ <laughs> ที่เคยทำเปเรือ <laughs> อ่า เอ๊ะแมลงมากับเย็นเหมือนกันเนาะอันนี้แต่นึกว่าจะฮ้อนวะ อ่า